ขณะนี้ก็กำลังเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำให้พี่น้องเกษตรกร ตำบลบักดองตำบล สิและก็ตำบล โพวง เราได้ใช้น้ำตามคลองน้ำครับ ตามกำหนดกันนะว่าให้เปิดวันที่ 20 วันนี้ก็เจ้าหน้าที่มาเปิดแล้วครับ นี่เป็นการขอบคุณมากนะครับ ต้นพืชสวนไร่นาหรือว่านาข้าวตาปังต่างๆก็คงจะได้มีชีวิตชีวาขึ้น เพราะทาง เจ้าหน้าที่เขามาได้เปิดน้ำให้พี่น้อง ได้ปลูกข้าวหรือว่าทำเกษตรกร
จังหวัดศรีสะเกษ กรมชลประทานเร่งเปิดน้ำเขื่อนห้วยทา ช่วยพื้นที่การเกษตรในการทำไร่ทำสวนและทำนา พื้นที่การเกษตรเพื่อให้ชาวบ้านประชาชนรอบเขื่อนได้นำเอาน้ำทางเขื่อนปล่อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาคการเกษตรและไร่สวนของชาวบ้าน วันที่ 20 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ชาวบ้าน 4 ตำบลได้รับน้ำในการปล่อยจากเขื่อนห้วยทา ที่มีปริมาณน้ำขนาด 29 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร ในพื้นที่การทำการเกษตรมีทั้งหมด 4 ตำบล คือตำบลบักดอง ตำบลสิ ตำบลพราน และตำบลโพวง ในช่วงฤดูกาลนี้เพื่อให้ชาวบ้านและประชาชนรอบๆเขื่อน ได้รับน้ำจากเขื่อนห้วยทา โดยการปล่อยจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาคการเกษตร เพราะช่วงหน้าแล้งนี้ พืชในไร่ในสวนของเกษตรกรยังคงขาดน้ำในปริมาณที่มาก ในการประชุมทำประชามติเห็นพ้องต้องกัน ต้องการให้ทางกรมชลประทานได้จัดสรรปันส่วนในการเปิดน้ำเขื่อนห้วยทา ในวันที่ 20 เดือนธันวาคม 2567 ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา ให้เพียงพอต่อการใช้น้ำของเกษตรกร ในการประชุมได้มีนายสราวุธแน่นหนา หัวหน้ากรมชลประทานห้วยทา นายปุยฉัตรทันรองหัวหน้ากรมชลประทานเขื่อนห้วยทา และนายธวัชชัยลีลาเกษตรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ข้อสรุปทุกฝ่ายต่างเห็นพ้องต้องกัน โดยทางกรมชลประทานนำโดยนายสราวุธแน่นหนา หัวหน้ากรมชลประทานเขื่อนห้วยทา นายปุยฉัตรทัน รองหัวหน้ากรมชลประทานเขื่อนห้วยทา พร้อมนายธวัชชัยลีลาเกษตรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ทำการเปิดเขื่อนห้วยทา ในวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา โดยมีคณะกรรมการจากชาวบ้านทั้ง 4 ตำบล มารวมตัวกันเปิดประตูระบายน้ำ เพื่อให้ชาวบ้านและประชาชนที่ทำการเกษตรในพื้นที่ที่ปลูกพืชไร่ต่างๆ อาทิเช่น ทุเรียน เงาะ ลำไย มะม่วงหิมพานต์ และพืชไร่อื่นๆอีกหลายชนิดที่ไม่ได้กล่าวถึง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่สร้างรายได้และสร้างผลิตผลทางการเกษตรเป็นอันดับต้นๆทางเศรษฐกิจในภูมิภาคได้เป็นอย่างดี PP News Thailand ยินดีและดีใจที่หน่วยงานหลายๆหน่วยงาน ยังมองเห็นความสำคัญและยังอำนวยการความสะดวกต่างๆเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ต่อชาวเกษตรกรในพื้นที่อย่างถาวรและมั่นคงต่อไป แถวเมืองแพน ภาพข่าวศรีสะเกษ PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198